ตกปลาอยู่เวียงมานี่มันเดินลงในเฉย ไอ้นี่ กวนตีน กัดกัด กัด โดน สวัสดียามเช้านาชุมพรนะครับ อันนี้วันที่สิบสี่หลังสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่แถวบ้าน ก็วันนี้มาหลายวันแล้วชุมพรแต่วันนี้วันแรกออกมาตกปลาเพราะว่ายุ่งๆอยู่ไม่ได้ออกมาตกช่วงนี้หน้าแล้งด้วยหน้าร้อนด้วยแล้วก็น้ำแห้งหมด วันนี้ออกมาดูบ่อกุ้งที่บ่อกุ้งร้างที่มาตกทุกทีประจำอะ ไม่รู้ว่ามีตัวไหมเนาะอันนี้ออกมาหกโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวไปลองดูกันครับ เห็นเขากวาดเตียนโล่งเลย ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว ก็ บ่อนี้ไม่พลาดครับบ่อนี้ก็ต้อง power fox ตัวเดิมครับนี่เขียวสีเขียว น้ำแรงนี่แห้งจัดเลยครับแห้ง แห้งมาก แต่ว่าก็ไม่รู้นะ ถ้ามีตัวไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าผมว่านั่นได้ลงนอนในละได้ลงอีกถ้ามีตัว เพราะมันเป็นสาหร่ายบ่อนี้ อ๋อคันอ่อนมาด้วย อ๋อคันเวทไอหกสิบสองมา ลองดูนะครับ นั่นนั่นนั่นช่อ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 น อยู่ขอบขอบ ตอนเย็นออกไปหลังบ้าน ต้องไปตกนิดนึง พอดีเจอลูกพี่นอน อุ้ย นอน กอดกันอยู่สองตัว <laughs> จงอาง <laughs> ช่วงนี้หน้าร้อนระวังระวังกันหน่อยนะครับจงอางออกช่วงนี้ เกือบเหยียบแล้วกัน กัด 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 โดน ได้มาแล้วตัวหนึ่ง อันอ่อน ปล่อยให้ลงไม่ได้ ถ้าลงจะหลุดอีก โอ้ยตัวใหญ่ อะไรตัวหนึ่ง ใส่เช็ดได้เลยครับตัวนี้ ใส่ทอมเบงเลยใช้ได้เลยตัวนี้ น่าจะเจ็ดแปดขีดนะครับ วนตับเอ่ย คืองัดแล้วส่งไม่ได้นะครับจะส่งก็คือ ลง วนตับเลย ตัวนี้ก็เกือบเกือบกิโลนะผมว่า เจ็ดแปดขีดได้ตัวนี้นี่ครับ ใหญ่เลยนี่ Power Fox จี หนึ่งนะครับตัวนี้ สีเขียว นี่ สีเขียว จี หนึ่งฮะ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ตกปลาอยู่เวียงมานี่มันเดินลงในเฉย ไอ้นี่ กวนตีน นี่ขนาดผมไม่มาหลายเดือนนะมันยังจำได้ ดูร่องนี้ก่อน ไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าวันก่อนมาเจอเจ้าถิ่นนอนกุดคูกันอยู่สองสามตัว
You found a way out. I knew you could. Out of this town, our neighborhood. Found a way out. Now I'm here waiting by the phone. Don't you say goodbye. This is happening. Give it one last try.